อัปเดตลูกแมวสี่วัน ลูกของบิงซูและชาบู กับภารกิจปูแผ่นรองพื้น หลายคนบอกว่าอย่าเพิ่งมายุ่งกับน้อง แล้วหลายคนเนี่ยก็บอกว่าหาอะไรมารองพื้นให้น้องหน่อย ตอนนี้คุณตาหัวจะปวดแล้วครับ ไม่รู้ต้องทำยังไงดี เมื่อพี่เลี้ยงออนไลน์เสียงแตกเป็นสองฝั่ง แต่เอาเถอะวันนี้ฝนตกทั้งวัน ขอลองปูแผ่นรองพื้นอีกรอบนึงละกัน อาจจะช่วยได้สักนิดนึงก็ยังดี ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้บิงซูเขาห่วงลูกมาก ถ้ามายุ่งเนี่ยเขาก็จะคาบลูกหนีไปที่อื่นอีก เด็กๆก็สี่วันแล้วครับ ก็ต้องลองดูกันหน่อย เปิดประตูปุ๊บก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าบิงซูเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกตรงนั้นไหมหรือว่าจะย้ายที่อีกเหมือนเดิม โอเค เหมือนรอบนี้จะยอมเลี้ยงตรงนี้แล้วครับ เด็กๆร้องโวยวายกันใหญ่เลย ตุ๊กตาตัวเก่าเนี่ยมันมอมไปหน่อยป้าก็เปลี่ยนให้ดีกว่า เอาน้องเป็ดมาอยู่ด้วย ก็คือตั้งใจเอามาดักไว้ครับ ไม่ให้น้องแมวเนี่ยหลุดไปตรงนู้น กลัวน้องเป็ดเหงาก็เลยเอาน้องแกะมาอยู่ด้วย เอาไว้พิงที่หลังนะบิงซู จะได้นิ่มๆหน่อย เป็นไงครับ ดูดีขึ้นบ้างไหม ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องแอบเอาผ้าขนหนูมาลองที่พื้นกันต่อ ต้องค่อยๆแอบทำทีละ step นะทุกคน เดี๋ยวบิงซูไม่พอใจแล้วคาบลูกหนีไปไว้ที่อื่นอีก แต่ก็เข้าใจแหละครับว่าบิงซูเนี่ยเขารักลูกมาก เจ้าตัวน้อยก็กินนมกันเก่งสุดๆเลย เดี๋ยวคุณตาจะมาช่วยป้อนนมเสริมให้แล้ว